สวัสดีครับ คุณผู้ชมนะครับ ติดตามกับผมถากรบุษยพักษ์นะฮะ กับรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับกับเต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับ อยู่ที่ไหนนะฮะอยู่ปากซอยสุขุมวิทสามสิบนะครับมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับริมถนนสุขุมวิทเลยนะครับก็อยู่ ใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทยเวิ้งเดียวกับตลาดคลองถมมาบตาพุธนะครับที่เขามีจัดตลาดกันทุกวันอาทิตย์นะครับเต็นท์ผมเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับกับรีวิวรถสวยๆนะฮะกับเต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์มาในเพจรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์กับเพจเมื่อเช้านะครับอัพรีวิวเมื่อเช้านะครับ ของอ้างอิงของแคมเปญเดือนที่แล้วนะฮะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเดือนมหาเฮงในวันตรุษจีนและวันวาเลนไทน์ได้แจกโชคทองคำสองรางวัลกันไปแล้วจนแล้วเสร็จสิ้นนะครับก็ติดตามได้ในเพจรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์ แต่นะครับ วันนี้ที่ผมติดค้างกับท่านผู้ชมไว้ว่าหลังจากเดือนกุมภาพันธ์เดือนมหาเฮงและวันแห่งความรักไปแล้วนะครับกำลังจะเข้าในเทศกาลนะฮะมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเดือนเมษายนในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ยังขาดไม่ได้เรียกร้องกันมาเหลือเกินนะครับกับลูกค้าแล้วก็กับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ไม่เป็นไรผมปรึกษาเฮียแล้วเฮียบอกแจกกันไปเลยแจกกันอีกนะครับก็เอาเป็นว่าในเดือนตั้งแต่บัดนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะมีแจกกันอีกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับออกรถนับตั้งแต่วันนี้จองแล้วออกรถนับตั้งแต่วันนี้นะฮะนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับรับส่วนลดราคาพิเศษไปเลยนะครับแล้วก็ลุ้นทองคำอีกสองรางวัลเช่นเดิม นะครับ พิเศษพิเศษกันไปเลยอย่างรถคันที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็นมาจากค่าย Isuzu ซึ่งตอบโจทย์คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะใหม่เรียกว่านางฟ้าโคตรนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับเป็นรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใหม่ๆกันเลยนะครับ standard ล้วนๆเดิมๆเลยนะครับก็เอามาฝากคุณผู้ชมเอาเป็นรถกระบะที่สวยๆนะครับเคยรับปากคุณผู้ชมไว้แล้วและท่านใดที่สนใจอยากจะมาทดลองขับหรือสัมผัสกันตัวเป็นๆนะครับมาเชิญได้ที่เต็นท์นะครับปากซอยสุขุมวิทสามสิบเมืองใหม่ออโต้คาร์หรือท่านใดอยากจะติดตามในเพจนะครับรถมือสองระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับผมจอร์จแล้วก็ทีมงานคุณพี่เปิ้ลคุณหมูหวานนะครับและที่เต็นท์ก็จะมีคุณพี่วิชิตนะครับ ที่คอยดูแลคุณลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจก็ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยและเดี๋ยวตอนท้ายของรีวิวเรามาคุยกันในเรื่องของ จะเป็นเจ้าของกันได้อย่างไรนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวรถก่อนเลยเลยเชิญครับ ด้านหลังของผมนี่นะครับ กับรถ Isuzu นะครับ Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ manual นะครับ จากท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ติดตามหรือเสาะหารถรุ่นนี้นะครับ เขาจำหน่ายกันในราคานะครับ ห้าแสน ปลายปลายๆนะครับ ตกแล้ว ห้าแสนแปดหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ แต่ทางเต็นท์ออโต้เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับ ไม่ขายนะฮะ ลดราคากันไปเลยจากที่เขาตั้งกันเลย ลดไปเลย แปดหมื่น บาท เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำล้วนๆนะครับ Space Cab ตัว Max สียาง standard หมดรถเดิมๆนะครับ ท่านใดคอที่จะเอาไปแต่งเนี่ยเชิญเลยนะครับ เอาตามสไตล์ท่านเลยแต่เราขายใน standard ราคาถูกๆไปเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำล้วนๆนะ X Series แท้ไม่แท้นะครับ Isuzu หกสิบ ปีนะครับ X Series เครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power เออนะครับ มาเดิมๆ สวยๆ นะครับ ตัวกระบะเดิมๆ บางๆ เลยนะฮะ ซึ่ง X Series แล้วเนี่ย ตัว X Series เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือแต่งมาจากตกแต่งมาจากโรงงาน สปอยเลอร์ สเกิร์ตข้างมาครบๆ นะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ก็คือตัวเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็น คลิปแดงนะครับ แล้วก็ แหมคันนี้ ผ้ายางก็เป็นสีแดงให้รับกับตัวรถ สีดำภายในสีดำตัดแดงนะฮะ แล้วก็ตัวแผงประตูก็จะมีคำว่า X นะครับ X Series นะครับ Space Cab Cab เปิดได้นะฮะหรือ Open Cab นั่นเองนะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้โดยสารนะฮะ ก็ยังไม่หนีในเรื่องของความปลอดภัยอีกเช่นเดิมนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะฮะมาครบเครื่องครบคัน แล้วก็ที่พวงมาลัยยังมีmultifunction display นะครับ มีโหมด แจ้งเตือนอัตราสิ้นเปลืองของผู้ขับขี่ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าถือได้ว่าเป็น Isuzu รุ่นใหม่เขาเรียกว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะฮะของ ISUZU X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเจ็ด ลดไปเลย แปดหมื่น เหลือราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดิมๆ standard นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวภายในของตัวรถกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนไม่เท่าไหร่นะครับ มีคันเดียวนะฮะ จัดแคมเปญที่รถ แปดหมื่น มีคันนี้คันเดียว ท่านใดสนใจมีโครงการออกรถกระบะยินดีนะครับ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะฮะ กับทีมงานผมจอร์ดคุณพี่เปิ้ล คุณหมูหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูด้วย เครื่องยังเดิมๆนะครับ อย่าลืมนะฮะ ISUZU X Series นะครับ นี่นะฮะ เรือนไมล์สวยงามนะครับ มีบอกหมดนะครับ เลขไมล์กิโลฮะโกหกปะเนี่ย ไมล์กิโลนะครับ X Series หนึ่งจุดเก้า Blue Power Space Cab นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นส สามร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ สองหมื่นสามร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจรีบเลยฮะ รถเดิมๆ เหมือนท่านได้รถป้ายแดงเลยนะครับ และที่พวงมาลัยก็ยังมี multifunction display นะครับสำหรับรถกระบะในยุคนี้นะฮะ พร้อมกับ แอร์แบ็กด้วยนะครับที่พวงมาลัยยังยังไม่หมดนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ นี่นะ แล้วก็แอร์มาครบครันนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับหก speed เกียร์ธรรมดา หก speed อีกตั้งหากนะครับ และด้านผู้โดยสารก็จะมีแอร์แบ็กให้ด้วย โอ้โห มาครบเครื่องครบครันจริง ๆ นะครับ แล้วก็นี่คือตัวเอกลักษณ์ของเขานะครับ เบาะจะเป็นเบาะดำคลิปเอ่อเรียกกุ้นสีแดงไม่ใช่กุ้นสิคลิปแดงนะฮะทั้งเบาะเลย ด้านหลังแคปก็สะอาดกว้างขวางนะครับ ยังไม่ล้มเลยนะครับ และที่ตัวแผงประตูก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือ X นะครับ ISUZU X Series นะครับพวงมาลัย Power นะครับ multifunction แล้วก็มีกระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ากระจกประตูพับไฟฟ้ากร central lock นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่ง ด้านหลังของตัว cab ที่ cab เปิดได้นะครับ นี่นะฮะกว้างขวางสะดวกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีซูซุที่ตอบใจวัยรุ่นกับหลาย ๆ ท่านนะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะครับ หรือแม้กระทั่งท่านที่จะเอาไปทำธุรกิจการค้าส่งข้าวส่งของหรือขนของก็ตามนะครับ สวย ๆ เดิม ๆ นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่า standard ก็คือคิ้วขอบประตูยางประตูต่างๆนะครับ ยังเดิมๆเป็นรถใหม่อยู่เลยนะครับนะฮะเดิมทุกประการนะครับในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะล้อยังเป็นล้อ standard อยู่เลยนะครับ ยางก็ยังใหม่นะครับ ท่านใดสนใจสอบถาม inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูกันนะครับว่าเดิมขนาดไหนนะครับ นี่นะ ISUZU X Series นะครับ Blue Power ดี ดี ไอ นี่นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาชมนี่เลยนะฮะ หัวน็อตฝากระโปรงยังเดิมอยู่เลยนะครับนี่ฮะยังไม่เคยถูกถอดตะเข็บเดิมหมดทุกสิ่งอย่างนะ สีห้องห้องเครื่องยังเดิมนะครับ มาด้วยที่ผมบอกปั๊ม เอ บี เอส นะครับ Anti Lock Brake System หรือเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะฮะ เพื่อป้องกันล้อล็อกขณะเบรกฉุกเฉินทำให้ระยะการเบรกสั้นลงนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร หรือ ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับของ ISUZU X Series หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นในเรื่องของสเกิร์ตนะครับ ตัดสีแดงดำนะครับ ตัวอักษร ISUZU สีแดงนะครับ ไฟหน้านะครับมี ตัวโปรเจคเตอร์นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแล้วก็มี Daytime Running Light ให้ด้วย หรือไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะครับกับ Isuzu นะครับปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็อ่ะ ท่านใดที่ผมเอามายั่วน้ำลายท่านเล่นแล้วนะครับในรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า X Series Space Cab นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด จากเดิมราคา ห้าเก้าเก้า ที่เขาจำหน่ายกันทั่วในท้องตลาดนะครับ ลดไปเลย แปดหมื่น เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจรีบ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามานะครับส่งเอกสารกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญที่ผมออกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น พนักงานบริษัทนะครับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับส่งเอกสารเข้ามาได้เลยนะครับสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนนะครับหรือท่านที่เป็นพนักงานข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับบัตรพนักงานนะครับที่มีตราคุดนะฮะแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับก็อีกหนึ่งแคมเปญและท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าทั้งมีทะเบียนการค้าและไม่มีทะเบียนการค้าขอให้มีหน้าร้านนะครับส่งรูปกันเข้ามานะครับเงินผ่านบัญชีธนาคาร ยังยังไม่พอยังมีท่านที่เป็น เจ้าของที่ดินหรือสวนไร่นานะครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็ยินดีนะครับส่งเอกสารเข้ามาสำแดงให้ผมทราบนะครับเดี๋ยวผมปรึกษาสถาบันการเงิน ว่าท่านจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับใช้คนซื้อคนค้ำใช้เงินดาวเท่าไหร่หรือไม่ต้องใช้เงินดาวทุกอย่างฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับตามเครดิตของตัวท่านเอง นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาไม่คิดสตังค์ฮะโดยทีมงานเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยกับ ISUZU หนึ่งจุดเก้า Blue Power Space Cab X Series ปี สองพันสิบเจ็ด จำหน่ายในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมีที่นี่ที่เดียวคันเดียวเท่านั้นนะครับ มีคันเดียวนะครับแล้วก็เข้าแคมเปญของอมหาสงกรานต์นะครับก่อนเมษาก่อน สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนลดพิเศษไปแล้วนะครับเรามีลุ้นโชคชั้นที่สองก็คือแจกทองคำสองรางวัลนะครับท่านใดที่นับตั้งแต่วันนี้ไปออกรถก่อนวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะมีรีวิวหลายๆคันเข้ามา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็แคมเปญดีๆนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยช่วงนี้ เขาเรียกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับถึงจะมีวัคซีนแล้วก็ตามนะครับก็ให้หลายๆท่านแล้วก็ทุกท่านนะช่วยกันนะครับ ดูแลสังคม ลดการไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ลดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับเพื่อไม่ให้ที่โควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อธุรกิจของเราเงินทองในกระเป๋าเราจะได้ไม่ได้หลอกับธุรกิจเราจะได้รันกันไปต่อนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับผมถากร บุษยภักดิ์และเดี๋ยวเราก็จะมีแคมเปญดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมอีกหลายๆอย่างที่ ทำให้ท่านผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับ ก่อนอื่นก่อนจากกันผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้าที่รับทองคำสองรางวัลของแคมเปญเดือนที่แล้วไปด้วยท่านที่ที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับกับลูกค้าไม่ต้องเสียใจนะครับที่ออกรถไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมีแคมเปญแจกต่างหากอีกเพียงแต่ท่านใดที่ดูไลฟ์ สดของผมหรือรีวิวสดนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวใครกดไลค์กดแชร์ให้ผมเดี๋ยวผมมีรางวัลแจกในรีวิวต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมถากรบุษยพักแล้วก็ทีมงานฮะคุณหมูหวานคุณพี่เปิ้ลวิชิตนะครับขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันรีวิวหน้ากับรถสวยๆในเพจรถมือสองระยองบายเมืองใหม่ออโต้คาร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ